สวัสดีครับ ทักทายเพื่อนๆพี่ๆยามเช้าครับ เช้าวันที่ 6 กรกฎาคมนะครับ 2566 นะครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ พาเพื่อนๆพี่ๆมาชมสวนผักสาบอีกหนึ่งแปลงที่ปลูกไว้นะครับ นี่นะครับ พื้นที่โดยรอบที่ปลูกไว้นะครับ นี่นะครับ อายุ 4 เดือนกว่าๆนะครับ ยังไม่ถึง 4 เดือนครึ่งนะครับ นี่นะครับ ก็พาเพื่อนๆพี่ๆมาอัปเดตมาชมสวนผักสาบครับ ตอนนี้ดอกกำลังเต็มเลยนะครับ นี่นะครับ นี่ดูดอกผักสาบครับ ดูดูดูครับ นี่นี่นี่สวยไหมครับ ติดลูกเป็นพวงเลย นี่นะครับ นี่นี่นี่ดูครับ นี่วันนี้ก็จะเก็บผลผลิตแล้วนะครับ ดูครับลูกใหญ่เบ้อเร่อเลยครับ นี่ นี่นะครับ ดูครับลูกใหญ่นะครับ ดกมากมาก นี่นะครับ ขนาดอายุ 4 เดือนกว่าๆนะครับ ยังได้ขนาดนี้ครับ อีก 2 เดือน 3 เดือนนี่ไม่ต้องห่วงนะครับ เต็มพิกัดเลยครับ นี่นะครับ ดูครับ ผักสาบผักอีนูนนะครับ นี่นะครับ นี่ดูครับดกมาก นี่นะครับ พื้นที่โดยรอบที่ปลูกไว้นะครับ นี่ครับ เสาปูนก็จะใช้เสาหน้าสีนะครับ สูง2เมตร20นะครับ ทำเป็นเสาแกนตรงกลางนะครับ เสริมด้วยเหล็กกับไม้ไผ่นะครับ ดูครับ นี่ครับ ติดดอกติดผลเต็มเลยนะครับ อัปเดตให้เพื่อนๆพี่ๆยามเช้าชมกันครับ นี่นะครับ นี่ ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดติดตามช่องเกษตรตัวน้อยด้วยนะครับ นี่นี่นี่ดูครับ ดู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 ดอกผักสาบครับ นี่ดูครับดกมากมาก นี่ ดูครับ ดกไหมครับ นี่ดูครับ นี่นะครับ เดี๋ยวพามาดูฝั่งนู้นนะครับ นี่ครับดูครับ ติดลูกเป็นพวงเลยนะครับ เป็นพืชระยะยาวนะครับ ปลูกครั้งเดียวเก็บเกี่ยวผลผลิต ได้นานแสนนานนะครับ ต่ำๆนี่ผมรับประกันเลยเกิน 10 ปีครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่เราดูแลบำรุงดินนะครับ อย่าขาดปุ๋ยขาดน้ำนะครับ นี่นะครับดูครับ ดกมากมาก นี่ครับเป็นดอกเต็มเลยครับ ดูครับ ดูครับ นี่ นี่ใครได้ต้นแท้จากผมไปรับประกันสายพันธุ์นะครับ ต้นแท้พันธุ์แท้ไม่จกตานะครับ รับประกันให้เลยครับ นี่ครับดูครับดูครับ ดกมากมากโอ้ นี่ดูครับ ดกสุดๆครับ นี่แหละครับ ต้นแท้พันธุ์แท้ไม่จกตาครับ ดูครับ นู่น ปลูกไว้ 24 ต้นนะครับ ฝั่งนี้นะครับ นี่นะครับ อายุ 4 เดือนกว่าๆนะครับ ยังไม่ครบ 5 เดือนนะครับ ดูครับ นี่ดูครับ นี่ดกมากมาก พิกัดนะครับอยู่ที่บ้านผือใหญ่นะครับตำบลรัตนบุรีอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ นี่นะครับ อยากชมสวนก็แวะมาเที่ยวมาชมมาลูบมาคำได้นะครับ หรือโทรสอบถามได้ที่ผมนะครับ ที่เบอร์โทรนะครับ 086 นะครับ 539 4503 086 539 4503 บวก ID Line นะครับ ID Line ผมก็ค้นหาตามเบอร์โทรที่ให้ไว้ได้เลยนะครับ ทักถามสอบถามได้นะครับ ดูครับดกมากมากนี่ครับ หรือพี่ๆท่านใดอยากเข้ากลุ่มเข้ามาศึกษาก็กดค้นหากลุ่มตาม Facebook ได้นะครับ พิมพ์คำว่า ผักสาบผักอีนูนทวายแท้นะครับ แล้วก็เจอกลุ่มกดเข้าไปที่กลุ่มได้เลยนะครับ กลุ่มผักสาบผักอีนูนทวายแท้นะครับ มีสมาชิกในกลุ่มอยู่ 16,000 กว่าคนนะครับ เข้าไปดูไปศึกษาได้นะครับ ผมจะอัปเดตตลอดที่กลุ่มนะครับ นี่นะครับ พาเพื่อนๆพี่ๆที่เที่ยวที่ชอบตามแนวทางนี้มาดูกันครับ นี่นะครับ นี่นะครับ อันนี้คือดอกเขานะครับ คือรับประกันติดลูกแน่นอนแล้วแบบนี้นะครับ ดูครับดกมากนะครับ นี่ดูครับ ฝั่งนู้นก็เยอะนะครับ นี่ครับ ดูครับดอกมัวดินเลยนะครับ เยอะมากนะครับ สิ้นเดือนนี้ไม่ต่ำกว่า 7-8 โลถึง 10 โลแน่นอนนะครับ ถ้าเก็บผลผลิตครับ รับประกันครับ เดี๋ยวพามาดูตรงนี้นะครับ ดกมากๆนะครับ ดูครับ ดูครับ ดกมากมากดอกเต็มเลยครับ นี่นะครับ ปลูกยังไงให้ดกก็ต้องได้จากสายพันธุ์ที่ดีนะครับ ไม่ใช่ว่าสักแต่จะซื้อต้นพันธุ์มาปลูกนะครับ ไม่ใช่ซื้อจากที่เขาขายตาม Facebook ยิงตามโฆษณานะครับ10 เง่า 199 แบบนั้นไม่แนะนำนะครับ แบบนั้นจะปลูกไปจะมีแต่ยอดและใบนะครับ จะไม่ใช่ตัวเมีย 100% นะครับ แหล่งที่มาต้องได้จากสถานที่ชัดเจนนะครับ ถึงจะรู้ว่าเป็นต้นแท้พันธุ์แท้นะครับ นี่ดูครับดูครับ ดกมากมากนี่ดูแล้วยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดในการอัปเดตชมคลิปใหม่ๆที่ผมลงไว้นะครับ นี่นะครับ ดูครับดูครับนี่ดูครับ ดกมากมาก นี่ ดูครับ ถ่ายวันที่ 6 กรกฎานะครับ 2566 นะครับ ไม่มีการตัดต่อคลิปนะครับ ถ่ายเสร็จก็จะอัปโหลดให้ชมเลยครับ ดูครับ นี่ โอ้ แม่เจ้า ดกมากมาก นี่ดูครับ เป็นพันธุ์ทวายนะครับ ต้องบอกก่อนว่าเป็นพันธุ์ทวายนะครับ ต้นแท้พันธุ์แท้คือจะได้พันธุ์ทวายแบบนี้นะครับ ทวายก็คือติดลูกติดดอกติดผลทั้งปีนะครับ ไม่ใช่ติดลูกปีละครั้งนะครับ แบบนั้นไม่ใช่ของแท้นะครับ นี่ นี่ นี่ดูครับ นี่ต้นพันธุ์ก็ขนาดนี้นะครับ เท่าหัวแม่นิ้วมือเองครับ นี่ครับ นี่นะครับ นี่นะครับ พื้นที่โดยรอบครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากๆ นะครับ ที่รับชมจนจบ ขอบคุณครับ สวัสดียามเช้าครับ สวัสดีครับ